ครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 11.2 ต่อนะครับ ว่าหญิงคนหนึ่งสูง h นะครับยืนอยู่หน้ากระจกดังรูปจงหาขนาดของความสูงของกระจกที่น้อยที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้สามารถมองเห็นตัวเองได้เต็มตัว แล้วก็ต้องติด ตั้งกระจกสูงจากพื้น เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวแบบนี้แล้วกัน จริงๆการที่เราจะมองเห็นตัวเองเต็มตัวนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องมองเห็น จุดบนสุด กับจุดล่างสุดตรงนี้ใช่ไหมครับนี้เรามาดูตรงนี้ครับ การที่เราจะ มองเห็นในส่วน ล่างสุดเนี่ยนะครับ แสง จาก สมมติเป็นเท้าเนาะแสงจากเท้าเนี่ยนะครับก็จะไปทกไม่ใช่ไปทกไปตกกระทบกระจกนะครับแบบนี้นะครับ ตกกระทบกระจก ซึ่ง แล้วก็จะสะท้อนเข้าตานะครับแต่ในการสะท้อนเนี้ยนะครับมันจะต้องเป็นไปตามกฎการสะท้อนนะหมายความว่า เราจะต้อง ลากเทียบกับ แนวรังสีตกกระทบเนี่ยนะครับจะต้อง คิดมุมเทียบกับ เส้นแนวฉากก่อนนะครับอันนี้คือมุมตกกระทบเนาะทีต้านะครับเมื่อตกกระทบทำมุมทีต้านะครับเวลามันสะท้อนออกนะครับก็จะสะท้อนออกทำมุมทีต้าเช่นเดียวกันนะครับปึ๊บ แบบนี้ ภาพเหตุการณ์จะประมาณนี้ครับ โดยที่ไอ้เจ้ามุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมทีต้าเช่นเดียวกัน ครับ ต่อไปนะครับการที่จะเห็นส่วนบนสุดครับนั่นหมายความว่าแสงจากส่วนบนสุดนะครับ ไปตกกระทบ แสง ส่วนบนสุดไปตกกระทบกระจก ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือ เส้นแนวฉากนะครับ แล้วก็สะท้อนเข้าตาเราครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นไปตาม กฎการสะท้อนนะครับมุมตกกระทบก็จะเท่ากับ มุมสะท้อนนะครับ อันนี้ครูว่ามันอาจจะไม่ตรง ส่วนเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะ มุมตกกระทบตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากับมุม สะท้อนตรงนี้ เพราะถ้าเขาถามนะครับว่าต้องใช้ กระจก สูงอย่างน้อยเท่าใดจึงจะเห็น ผู้หญิงคนนี้ ได้เต็มตัวนะครับถ้าเรามามองดูนะครับสัดส่วนตรงนี้นะ มองดูส่วนล่างสุดก่อนนะครับการที่จะมองเห็นส่วนล่างสุดแสงจากส่วนล่างสุดต้องไปกระทบกระจกแล้วก็สะท้อนเข้าตานะครับเพราะฉะนั้นกระจกที่ใช้นะครับ ถ้าเราเทียบกับ สามเหลี่ยมตรงนี้คือนี่คือสามเหลี่ยมใหญ่ ส่วนด้านล่างนะครับ ถ้ามันเป็นไปตามกฎการสะท้อนตรงนี้นะครับถ้าเราแบ่งครึ่งมันก็ใช้กระจกแค่เป็นไงครับ ใช้กระจกแค่ ครึ่งเดียว อ่ะใช้กระจกแค่ครึ่งเดียวก็คือส่วนที่มันสะท้อนตัวนี้นะครับ ใช้ความสูงของกระจกแค่นี้ครับแค่นี้แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าล่างสุดตัวนี้มันไม่มีผลเลยครับ โอเคเนาะกระจกในส่วน ล่างสุดตัวนี้ ก็ไม่มีผลต่อการมองเห็นเท้าเลย นะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกันครับก็ใช้กระจกแค่ ครึ่งเดียวนะ ใช้กระจกแค่ครึ่งเดียว ครับ <coughs> คือถ้าเรามองสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยม เพราะส่วนที่ใช้กระจกก็แค่ส่วนที่มันสะท้อนตรงนี้ครับเรียนครับ นะใช้กระจกความสูงแค่ส่วนที่มันสะท้อนตรงนี้ เห็นไหมครับส่วนบนสุดตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ โอเคไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ ถ้าเราจะมองเห็นเท้านะครับ ก็แค่ครึ่งหนึ่งจากเท้าไปถึงตาโอเคเนาะคือระยะจากเท้าถึงตาหาร2นะครับ การที่มองจะเห็นส่วนบนสุด เส้นผมเส้นสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับ ก็วัดจากเส้นผมเส้นสุดท้ายมายังตาแล้วก็หาร2เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสรุปนะครับ เราจะใช้กระจกคำถามแรกนะ เราจะใช้กระจก แค่ ครึ่งหนึ่งของความสูงผู้หญิงคนนี้นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปครับ ต้องวางสูงจากพื้นเท่าใด วางสูง จากพื้น เท่ากับสูงจากพื้นก็แค่ส่วนนี้ครับเงี้ยครับนี่ จากตรงนี้นะ เนี่ย ทำหาระยะตรงนี้ครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งมันก็คือครึ่งหนึ่งของระยะจากเท้าถึงตาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูก็ตอบเลยนะครับ ว่าต้องใช้ความสูง จากเท้า ไปถึงตาครูเขียนลูกศรแบบนี้แล้วกันนะแล้วก็หาร2นะครับก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง ครึ่งหนึ่งจากเท้าถึงตา อ่านไปนะครับ เราไปดูข้อที่2ต่อครับ ปลาอยู่ในน้ำที่ระดับความลึกจากผิวน้ำ 0.20 เมตร ความลึก ปรากฏ ของปลาเป็นเท่าใดนะครับ ถ้าเป็นในฉบับหนังสือเรียนเล่านะครับ ระยะลึกปรากฏตรงนี้เขาจะใช้ตัวย่อเป็นตัว S S prime หรือ S dash นะครับ เมื่อผู้สังเกตมองปลาในแนวดิ่ง ตรงตัวปลา กำหนดให้ดัชนีหักเหของอากาศ กับดัชนีหักเหของน้ำมาให้เรานะครับอ่ะภาพเหตุการณ์ก็จะ ประมาณนี้นะครับสมมติว่าตรงนี้ก็คือผิวน้ำนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือน้ำนะ ประมาณนี้ครับ นี่ถ้าสมมติมีปลาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ เป็นปลาโมเดลของเรานะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ เรามองตรงๆลงไปในแนวดิ่งครับสมมติตาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ลูกตาก็ใหญ่นิดนึงครับประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือตานะครับ อันนี้ <coughs> ใส่ขนตานิดนึง นี่การที่จะมองเห็นตานะครับไม่ใช่เห็นตาเห็นปลานะครับแสงจากปลามันก็ต้อง เดินทางจากอะไรครับ เดินทางจาก ปลาจากน้ำใช่ไหมครับ เดินทางไปนะครับแน่นอน มันไปเจอ ผิวรอยต่อตัวกลางของชนิดนะครับมันก็จะเกิดการหักเหไปนะครับ ก็จะเกิดการหักเหไป เนาะอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บ ซึ่ง รังสีที่มันหักเหไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเบนออกไปในลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เดินทางมาปุ๊บ แล้วก็มันก็จะ หักเหออกจากแนวเดิมประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ เส้นที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเส้นแนวฉากนั่นเองนะครับ คือเมื่อไรก็ตามที่แสงเดินทางจาก หมายถึงว่าจากน้ำไปอากาศเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราพิจารณาจากสมการความสัมพันธ์จากกฎของสเนลที่เราดัดแปลงสมการมาแล้วนะครับ จะได้เป็น ไซน์ธีต้า1ส่วนไซน์ธีต้า2เท่ากับ v1 ส่วน v2 เนี่ยนะครับจริงๆครูจะพิจารณาจากสมการนี้นะครับมันจะเห็นความสัมพันธ์อยู่นะครับว่า ไอ้เจ้าไซน์ธีต้าเนี่ยนะครับ ไซน์ธีต้า อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการคำนวณของเรานะครับอันนี้วิเคราะห์ให้ดูว่าไอ้เจ้ารังสีตัวนี้ทำไมมันต้องเบนออกนะครับ ไซน์ธีต้าตัวนี้นะครับจะแปรผันกับค่า v นะครับ หมายความว่าถ้า อัตราเร็วของแสง มากค่ามุม ก็จะมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมตกกระทบหรือมุมหักเหก็ตามนะครับ เนาะแต่ว่าไอ้เจ้า จริงๆแล้วเจ้าค่าไซน์ตัวนี้มันก็จะแปรผันกับ หรือค่าธีต้าเนี่ยนะครับ ค่าธีต้ากับค่าไซน์มันก็จะแปรผันตรงต่อกันอีกนะครับหมายความว่าถ้ายิ่งมุมมากนะครับยิ่งมุมมากค่าไซน์ก็มีค่ามากถ้าค่าไซน์มากไอ้เจ้ามุมธีต้าก็จะมีค่ามากครับเราจะเห็นความสัมพันธ์นะครับว่า ธีต้าตัวนี้มันจะแปรผันกับ v นะครับ เพราะฉะนั้นก็สังเกตง่ายๆนะครับ ในน้ำนะครับในน้ำแสงมันเดินทาง ได้ช้ากว่าในอากาศอยู่แล้วถูกไหมครับ นะในน้ำ แสง มันเดินทางได้ช้ากว่าในอากาศอยู่แล้วสังเกตจาก ดัชนีหักเหอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ นะ ฉะนั้นนะครับถ้าข้างบนนะครับ v ของแสงมากนะ v มากนะครับข้างล่าง v น้อยถูกไหมครับ เพราะถ้า v มากนั่นหมายความว่ามุม ที่เบนไปจากไอ้เจ้าเส้นปกติตรงนี้นะครับสมมุติเราให้ตรงนี้เป็นมุมธีต้า1นะครับ ตกกระทบเป็นมุมธีต้า1หักเหเป็นมุมธีต้า2นะครับไอ้เจ้าธีต้า2มันจะต้องมากกว่าธีต้า1ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการเบนออกในลักษณะนี้ โอเคเนาะนี่คือที่มาคร่าวๆนะครับ ต่อไปครับอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาถามนะครับปึ๊บ เดี๋ยวลบออกก่อนนิดนึง ย้ายย้ายย้ายปึ๊บ ทีนี้ <coughs> ระยะตรงนี้นะครับเรียนครับเขาเรียกว่าระยะที่วัดจากผิวตรงนี้ลงมานะเขาเรียกว่าระยะลึกจริงนะครับเขียนเป็นS เป็น S แล้วกันนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นนะครับ แนวของแสงตัวนี้นะจะต้องเดินทางมาตัดกันตรงนี้ครับนี่เราต่อแนวของแสง ต่อแนวของแสงหักเหตัวนี้นะครับของเส้นนี้ ครับกับเส้นนี้นะครับให้มาตัดกันนี่คือวิธีการวาดอย่างง่ายนะครับปุ๊บนี่ ตัวปลานะครับก็จะ ขึ้นมาเห็นประมาณนี้ครับ คือเราจะเห็นปลา ตื้นขึ้นนั่นเองครับประมาณนี้นะ เดี๋ยว มันจะต้องหัวต้อง สมมติว่ามันอยู่ในแนวเดียวกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะ โอเค ระยะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าระยะลึกปรากฏนะครับ เขียนเป็น S S dash แล้วกัน ท้ายนะครับ จริงๆสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเรา พิสูจน์สมการออกมาแล้วเนี่ยนะครับจะได้สมการเป็นสมการสำเร็จรูปเลยนะครับในกรณีที่เรามองตรงๆนะ จะได้เป็นสมการ ในการหาลึก ปรากฏนะครับเป็น s dash ส่วน s เท่ากับ n 2ส่วน n 1ไหมครับนักเรียนจำสมการนี้ไปใช้เลย1ก็คือฝั่งที่ตกกระทบนะครับ2ก็คือฝั่งที่มันหักเหนะครับ มันจะได้ s dash ส่วน s s ของเรานะครับอยู่ที่ 0.20 เมตรนะครับ ตามที่โจทย์เขาบอกมา 0.20 เมตรก็แทนค่าเข้าไปครับตรงนี้ก็จะเป็น 0.2 n 2 ก็คือฝั่งอากาศนะครับ ก็จะอยู่ที่1นะครับ1ก็2คือฝั่งที่หักเหนะก็จะเป็นอากาศ1ก็คือฝั่งที่ตกกระทบนะครับก็จะเป็นน้ำน้ำอยู่ที่ 1.33 ครับ เพราะเราจะได้ s แน่ตัวนี้นะครับเท่ากับ 0.2 หาร 1.33 นะครับคำตอบ ก็จะได้เท่ากับ ต้องพึ่งเครื่องคิดเลขแล้วครับ 0.2 หาร 1.33 อยู่ที่ 0.15 นะครับ 0.15 เมตรนะครับ นี่คือระยะลึกปรากฏครับ คือมันจะต้องตื้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ถ้าหาออกมาปุ๊บมันมากกว่า 0.2 แสดงว่าเราทำผิดนั่นเอง ผ่านไปนะครับเราไปดูต่อข้อที่3ครับ ก็ปลาตัวหนึ่งมองนกอินทรีที่บินอยู่อากาศสูงจากผิวน้ำ 20 เมตร ปลาจะเห็นนกอินทรี สูงจากผิวน้ำเท่าใด กำหนดให้น้ำมี ดัชนีหักเหเท่ากับ 1.33 แล้วก็ อากาศมีดัชนีหักเหเท่ากับ1นะครับเหมือนเดิมครับ มันจะเป็นการสลับกันนะครับระหว่างข้อที่2นะครับข้อที่2มองจาก อากาศไปน้ำ แต่ว่า ไอ้ข้อที่3มองจากน้ำไปอากาศครับ จินตนาการว่าตัวนี้ก็คือผิวน้ำนะครับปึ๊บ แบบนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็คือ ผิวน้ำ น้ำอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็มีปลานะครับอยู่ในน้ำ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ นกอินทรี ตัวหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันอยู่ สูงขึ้นไปในแนวดิ่งพอดีนะครับนกอินทรี วิชาศิลปะเป็นวิชาที่ สมมตินี่คือนกอินทรีแล้วกันนะครับ ปึ๊บ มองให้เป็นนกอินทรีแล้วกันนะประมาณนี้ครับ สิ่งที่เราจดมาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับเขากำหนดระยะ ลึก เขาเรียกว่าลึกจริงมาให้เรานะครับอันนี้ถ้าเรามองจากน้ำไปอากาศนะครับอันนี้ก็เทียบกับลึกจริงนั่นเองนะครับ เป็น s เท่ากับ20 เมตรนะครับ ถามว่า ปลาจะเห็นนกอินทรีสูงจากผิวน้ำขึ้นไปเท่าใดนะครับเขาถามหาลึกปรากฏนั่นเอง โอเคเนาะลึกจริงลึกปรากฏวัดจากระยะผิวน้ำนะครับ นี่ s dash เท่ากับเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวครูจะ ใช้สมการ ที่เราคุยกันมา แทนค่าเลยนะครับอันนี้แต่ย้ำนิดนึงนะว่าสมการนี้ใช้ในกรณีที่เรามองตรงๆเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นการมองเอียงๆนะครับสมการมันก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะได้เป็น s dash ส่วน s นะครับเท่ากับ n 2ส่วน n 1ครับ จะได้ s dash s ก็คือ20นะครับ n 2 2ก็คือฝั่งที่ หักเหนะครับ1ก็คือฝั่งที่เรากระทบนะเพราะการที่ปลาจะมองเห็นนกอินทรีนะครับ แสง จากนกอินทรี นะ ก็จะสมมติ มีเส้นที่1เดินทางมาแบบนี้แล้วกัน แสงจากนกอินทรี เข้ามา นี่ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ข้างบน v อะไรครับข้างบน v มากเนาะนะครับข้างล่าง v น้อยนะครับอัตราเร็วของแสงในอากาศ มากกว่าในน้ำนะครับ เพราะถ้า v มากแสดงว่ามุมตกกระทบมันต้องเป็นไงครับ ต้องมากถูกไหมครับ ถ้า v น้อย มุม หักเหก็ต้องน้อยก็จะเบนเข้าหาเส้นปกติตัวนี้นะครับเบนเข้ามาปึ๊บ ประมาณนี้นะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ จริงๆแสงมันไม่ได้มีแค่2เส้นนี้นะครับมันมาเป็น infinity เส้นเลยนะ โอเคไหมครับมันมาเป็น infinity เส้นเลยอันนี้วาดให้ดูแค่2เส้นนะครับ ปึ๊บแบบนี้ครับอ่ะ ตกกระทบ ด้วยมุม ทีต้าค่าหนึ่งนะครับ หักเห เมื่อแสงเดินทางจากอากาศไปน้ำนะครับมันก็จะหักเหเข้าหาเส้นปกตินั่นเองครับเพราะถ้า v น้อยมุมจะน้อยโอเคเนาะที่ครูเล่าให้ฟังจากข้อที่2นะครับ v น้อยมุมน้อย ถ้า v มากมุมก็มากนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งน้ำมุมน้อยครับ เพราะ v มันมีค่าน้อยนะมันแปรผันตรงต่อกันอยู่นะครับ อาจจะเบนเข้าหาประมาณนี้ นี่ก็คือมุม ทีต้า1ทีต้า2ทีต้า1ทีต้า2นี่ครับ เพราะ ฉะนั้นแนวของแสงนะครับ ถ้าเราลากจากแนวรังสี หักเหไปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า แนวรังสีของแสง มันจะไปตัดกันไกลกว่าเดิมนะครับนะไกลกว่าเดิมนะทำให้เรามองเห็น ไม่ใช่เรามองเห็นสิทำให้ปลามองเห็นนกอินทรี ไกลกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ จะเป็นแสงที่ตัดกันสมมติตัดกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ระยะตรงนี้นะครับนี่แหละคือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ อาจจะดูมั่วๆนิดนึงนะครับ ต้องใช้สมาธินิดนึงในการตั้งใจฟังนะครับ เอาแบบนี้นะ ต้องการหา h dash นะครับ h dash ยังไงก็แล้วแต่มันจะต้องมากกว่า 20 แน่นอนครับ โอเคเนาะ ถ้าหามาน้อยกว่า 20 แสดงว่าเราทำผิด นะ โอเคนะ ทีนี้เรามา แทนค่าลองดูครับ n 2ก็จะมีค่าอยู่ที่ 1.33 นะครับ 1.33 n 1เท่ากับ 1 ครับ มันจะได้ h dash ตัวนี้เท่ากับ 1.33 คูณกับ 20โอเคเนาะ จะได้อยู่ที่ 26.6 เมตรนั่นเองครับ ก็สอดคล้องกับ สิ่งที่เรา คิดไว้นะครับ ต้องตั้งใจดูใจฟังนิดนึงนะครับตัวนี้รูปจะมั่วนิดนึง โอเคครับ ไว้เจอกัน ในส่วนของแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ